ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าเราไปเจอข่าวเก่ามากๆ ในหนังสือพิมพ์ฉบับสัก 20 ปีที่แล้ว พาดหัวข่าวใหญ่เลยค่ะ เรื่องการจับกุมคนทำผิดในคดีหนึ่ง ตอนนั้นเป็นเรื่องดังมาก แต่พอมาวันนี้การกระทำแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย กลับไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไปแล้วคำถามก็คือ แล้วคนคนนั้นล่ะคะที่เคยถูกตัดสินไป ชีวิตเขาจะเป็นยังไง เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ นะคะ เมื่อกฎหมายเปลี่ยนแปลงไป วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกลไกที่น่าทึ่งเบื้องหลังกฎหมายอาญาของไทย ว่าระบบยุติธรรมของเราจัดการกับกาลเวลาและความเปลี่ยนแปลงของสังคมยังไง โดยจะเจาะลึกไปที่หัวใจของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 2 แล้วก็มาตรา 3 ค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สะท้อนปรัชญาที่ลึกซึ้งมากของกฎหมายเลยนะฮะ คือ กฎหมายยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่สิ่งที่สมบูรณ์แบบและก็หยุดนิ่ง แต่ต้องพัฒนาตามความเข้าใจและก็คุณค่าของสังคมที่เปลี่ยนไป หลักการใหญ่ ๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ กฎหมายจะไม่มีวันย้อนหลังไปลงโทษใครให้หนักขึ้นเด็ดขาด แต่ในทางกลับกัน มันพร้อมที่จะย้อนหลังกลับไปช่วยเหลือ หรือให้ความเป็นธรรมกับคนที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายในเวอร์ชันเก่า นี่แหละครับ หัวใจของความยุติธรรมที่มันยืดหยุ่นและมีชีวิต
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดพื้นฐานที่สุดเลยดีกว่า มาตรา 2 วรรคแรกค่ะ ดิฉันเข้าใจว่านี่คือหลักการที่สำคัญมาก จนถือเป็นปราการด่านแรกของสิทธิเสรีภาพเลย มันคืออะไรคะ
ถูกต้องครับ ในวงการกฎหมายเราจะมีวลีภาษาละตินเท่ๆ ที่ท่องกันจนขึ้นใจเลยนะฮะว่า nullum crimen nulla poena sine lege แต่นั่นมันก็แค่ภาษาเทคนิคอะนะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุด มันหมายความว่าจะไม่มีใครถูกตัดสินว่ามีความผิดหรือต้องรับโทษ ถ้าการกระทำนั้นไม่ได้มีกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนในขณะที่ทำว่ามันคือความผิด พูดง่ายๆก็คือ รัฐจะมาออกกฎหมายวันนี้ เพื่อไปเอาผิดกับการกระทำของคนเมื่อวานไม่ได้
อ๋อ มันคือหลักประกันความแน่นอนสินะคะ ว่าเราจะรู้ตัวอยู่เสมอว่าอะไรทำได้หรือทำไม่ได้ จะไม่มีการมาตั้งกฎเกณฑ์ย้อนหลังแบบตามอำเภอใจ
ใช่เลยครับ มันคือการป้องกันการใช้อำนาจโดยมิชอบของรัฐ ประชาชนต้องสามารถใช้ชีวิตโดยคาดการณ์ได้ว่าการกระทำของตนจะส่งผลทางกฎหมายยังไง นี่ไม่ใช่แค่หลักกฎหมายนะฮะ แต่มันคือเสาหลักของสังคมเสรีประชาธิปไตยเลยทีเดียว
โอเคค่ะ หลักการนี้ชัดเจนมาก คือห้ามย้อนหลังไปเป็นโทษ แต่ทีนี้ล่ะค่ะ ที่มันจะซับซ้อนและน่าสนใจขึ้นไปอีกขั้น แล้วถ้ามันกลับกันล่ะคะ คือกฎหมายใหม่ที่ออกมาทีหลัง ดันเป็นคุณกับคนคนนั้น เช่น สิ่งที่เคยผิดกฎหมายในอดีต วันนี้เรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอีกต่อไปแล้ว สถานการณ์แบบนี้มาตรา2วรรค2เข้ามาจัดการยังไงคะ
นี่คือจุดที่แสดงถึงความยืดหยุ่นที่ว่าเลยครับ เมื่อกฎหมายใหม่บอกว่า การกระทำที่เคยเป็นความผิด ไม่เป็นความผิดอีกต่อไป จะเกิดผลกระทบที่ทรงพลังมากๆ 3 อย่างตามมาทันทีครับ อย่างแรกเลยคือ ให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด สมมุติว่ามีคดีลักษณะนี้กำลังสู้กันอยู่ในศาลอยู่ พอมีกฎหมายใหม่ออกมาปุ๊บศาลต้องสั่ง
สั่งยุติคดีทันทีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ยุติคดีทันทีเลย จำเลยกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในสายตาของกฎหมายไปเลย
เหมือนกับการกดปุ่มรีเซ็ตเลยนะคะ แต่ดิฉันมีคำถามที่สงสัยมากเลยในประเด็นนี้ สมมุติว่าคดีมันจบไปแล้วล่ะคะ คนคนนั้นถูกตัดสินว่าผิดติดคุกไปแล้วหลายปี การพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยมันจะย้อนกลับไปช่วยเขาได้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือผลกระทบอย่างที่ 2 และ 3 ซึ่งทรงพลังที่สุด อย่างที่ 2 คือ ถ้ามีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้ว ก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้น สังเกตคำนะครับ กฎหมายไม่ได้ใช้คำว่าอภัยโทษ แต่ใช้คำว่า ไม่เคยต้องคำพิพากษา นี่คือการล้างมลทินอย่างสมบูรณ์แบบ มันคือการที่ระบบกฎหมายยอมรับว่าสิ่งที่เคยตัดสินไปนั้นไม่สอดคล้องกับมาตรฐานของสังคมในปัจจุบันอีกแล้ว ดังนั้นประวัติอาชญากรรมในข้อหานั้นจะถูกลบหายไปเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ คือลบประวัติไปเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ปล่อยตัวเหรอคะ นี่มันสุดยอดมากนะทำไมกฎหมายถึงต้องไปไกลขนาดนั้น การแค่ปล่อยตัวเขาก็น่าจะพอแล้วใช่ไหมคะ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังที่ต้องล้างประวัติให้ด้วย
เพราะมันคือการยอมรับเชิงปรัชญาครับว่า มุมมองของสังคมต่อความผิดเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้ว การคงประวัติอาชญากรรมไว้ก็เท่ากับยังตีตราว่าเขาเคยเป็นอาชญากร ในเรื่องที่สังคมปัจจุบันได้มองว่าเป็นอาชญากรรมอีกต่อไปแล้ว การลบประวัติก็คือการคืนศักดิ์ศรีและความเป็นธรรมให้เขาอย่างแท้จริงทำให้เขาสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ โดยไม่มีตราบาปจากกฎหมายเก่าตามหลอกหลอน และนั่นก็นำมาสู่ผลกระทบอย่างที่ 3 ครับ คือถ้ารับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลง ซึ่งก็คือการปล่อยตัวจากเรือนจำทันที
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ สมมุติว่ามีนายสมชายถูกจับเมื่อ 5 ปีก่อนในข้อหาครอบครองพืชกระท่อม ซึ่งตอนนั้นผิดกฎหมายเต็มๆศาลตัดสินจำคุก 2 ปี แต่วันนี้กระท่อมถูกปลดล็อกแล้ว นายสมชายที่ติดคุกอยู่ก็จะได้รับการปล่อยตัวทันที แถมประวัติการติดคุกข้อหานี้ก็จะหายไปด้วย เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลย แบบนี้ ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง100%เลยครับ ชีวิตของนายสมชายจะกลับไปสู่จุดที่เหมือนกับว่าเขาไม่เคยทำความผิดในเรื่องนี้มาก่อนเลยในทางกฎหมาย นั่นคือพลังของมาตรา2วรรค2ครับ
คุณทินให้ได้ แต่ดิฉันว่าในความเป็นจริงมันมีพื้นที่สีเทาอยู่เยอะมากเลยนะ คือการกระทำบางอย่างมันยังผิดกฎหมายอยู่เหมือนเดิม แต่สังคมอาจจะมองว่าโทษที่เคยกำหนดไว้มันแรงเกินไป หรือโหดร้ายเกินไปสำหรับยุคนี้ กรณีแบบนี้เราจะทำยังไงคะ
เยี่ยมเลยครับ
นั่นคือการปูทางเข้าสู่มาตรา 3 ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ มาตรา
3 คือเครื่องมือสำหรับจัดการพื้นที่สีเทาที่คุณว่านี่แหละครับ มันใช้ในสถานการณ์ที่การกระทำยังเป็นความผิดอยู่ แต่กฎหมายเก่ากับกฎหมายใหม่กำหนดรายละเอียดหรือบทลงโทษแตกต่างกัน หลักการทองของมาตรา 3 ก็คือ ให้ใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดมากที่สุด
มดเป็นคุณนี่มันตีความได้กว้างแค่ไหนคะ มันแค่เรื่องโทษจำคุกลดลงหรือเปล่า
สิ่งที่น่าสนใจในที่นี้ก็คือคำว่า เป็นคุณ นี่กว้างมากครับ ศาลจะทำหน้าที่เหมือนนักช้อปปิ้งเลย คือเอากฎหมายเก่ากับกฎหมายใหม่ มากางเทียบกัน แล้วเลือกโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้จำเลย ไม่ว่าจะเป็นอัตราโทษจำคุกขั้นสูงที่น้อยลง อัตราโทษขั้นต่ำที่เบาลง ค่าปรับที่ถูกกว่า หรือแม้แต่การเพิ่มทางเลือกใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีในกฎหมายเก่า เช่น การรอลงอาญา หรือเงื่อนไขการคุมประพฤติที่ผ่อนปลนกว่า อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับผู้กระทำผิด ศาลจะเลือกฉบับนั้นมาใช้ครับ
ฟังดูเป็นธรรมมากเลยค่ะ แต่ดิฉันเห็นมีประโยคนึงในมาตรา 3 ที่เขียนว่า เว้นแต่คดีถึงที่สุดแล้ว ซึ่งถ้าเข้าใจไม่ผิด มันหมายถึงคดีที่ศาลฎีกาตัดสินจบไปแล้วใช่ไหมคะ หลักการนี้มันเหมือนจะบอกว่า game over แล้ว กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ทำไมรู้สึกว่ามันยังมีช่องทางพิเศษซ่อนอยู่อีกล่ะคะ
ใช่ครับ โดยหลักแล้วคำพิพากษาที่ถึงที่สุดคือที่สิ้นสุด แต่ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า แล้วคนที่โชคร้ายหน่อย ถูกตัดสินไปแล้วด้วยกฎหมายเก่าที่โทษหนักกว่า แล้วตอนนี้กำลังรับโทษอยู่ในเรือนจำล่ะ พวกเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังหรอคำตอบคือไม่ครับ มาตรา 3 มีวาล์วฉุกเฉิน หรือข้อยกเว้นเผื่อไว้สำหรับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย
มันทำงานยังไงคะ ไอ้วาล์วฉุกเฉินที่ว่าเนี่ย
มันมี 2 กรณีหลักๆ ครับ กรณีแรก ถ้าโทษตามกฎหมายใหม่เบากว่าโทษที่ศาลเคยตัดสินไปตามกฎหมายเก่าอย่างชัดเจน กฎหมายเปิดช่องให้ตัวผู้ต้องขังเอง หรือทนาย หรือแม้กระทั่งพนักงานอัยการ สามารถยื่นเรื่องกลับไปยังศาลเดิมที่ตัดสินคดีนั้น เพื่อขอให้กำหนดโทษเสียใหม่ตามกฎหมายฉบับใหม่ได้
เดี๋ยวนะคะ แม้แต่พนักงานอัยการซึ่งเป็นคนฟ้องคดีเนี่ย ก็สามารถยื่นเรื่องเพื่อขอให้ลดโทษจำเลยได้เหรอคะ อันนี้น่าประหลาดใจมาก
ใช่ครับ เพราะหน้าที่ของอัยการไม่ใช่แค่การเอาคนเข้าคุก แต่คือการดูแลให้ความยุติธรรมบังเกิดผล ถ้ากฎหมายเปลี่ยนไปในทางที่เป็นคุณ การช่วยให้ผู้ต้องขังได้รับประโยชน์ตามกฎหมายใหม่ ก็ถือเป็นหน้าที่ของอัยการเช่นกัน เมื่อศาลรับคำร้องศาลก็จะพิจารณาโทษใหม่ภายใต้กรอบของกฎหมายใหม่ และที่พิเศษไปกว่านั้นคือศาลอาจจะกำหนดโทษให้น้อยกว่าขั้นต่ำของกฎหมายใหม่ก็ได้ หรือถ้าดูแล้วว่าโทษที่รับมามันนานพอแล้วเมื่อเทียบกับมาตรฐานใหม่ศาลก็มีอำนาจสั่งปล่อยตัวได้เลย
โห นี่ยืดหยุ่นสุดๆ ไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าระบบยุติธรรมยอมรับความผิดพลาดของตัวเองในอดีต แล้วพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วกรณีที่2ล่ะคะ เห็นว่าเกี่ยวกับโทษประหารชีวิตโดยตรงเลย
ใช่ครับ นี่เป็นกรณีพิเศษและสะเทือนใจที่สุด ถ้ามีคนถูกตัดสินประหารชีวิตไปแล้ว แต่ตอนมามีกฎหมายใหม่ออกมาแก้ว่า ความผิดเดียวกันนั้น โทษสูงสุดไม่ใช่การประหารชีวิตอีกต่อไป แต่เป็นจำคุกตลอดชีวิต ผลที่เกิดขึ้นคือ ให้งดการประหารชีวิตทันทีครับ และโทษประหารนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นโทษสูงสุดตามที่กฎหมายใหม่กำหนดโดยอัตโนมัติ เช่น เปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิตแทน เป็นการช่วยชีวิตคนโดยผลของกฎหมายโดยตรงเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่คะ พอฟังมาทั้งหมดแล้วดิฉันรู้สึกว่าหัวใจของทั้งมาตรา 2 และมาตรา 3 คือการเอนเอียงไปในทางที่จะให้ประโยชน์กับฝ่ายผู้กระทำผิดเสมอเมื่อกฎหมายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มันเหมือนกับว่าความผิดพลาดของผู้กระทำผิดนั้น ถูกมองอย่างเห็นอกเห็นใจมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป
ถูกต้องครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะครับ มันคือการยอมรับว่าความยุติธรรมไม่ใช่แนวคิดที่ถูกแช่แข็งไว้กับกาลเวลา สิ่งที่สังคมในยุคหนึ่งมองว่าเลวร้ายจนต้องลงโทษสถานหนัก สังคมในยุคถัดมาอาจมองว่ามันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นแล้ว มาตราเหล่านี้จึงเป็นนกลไกที่ทำให้กฎหมายหายใจ และเติบโตไปพร้อมกับสังคมได้ มันนำมาตรฐานทางศีลธรรมชุดใหม่ของสังคม มาปรับใช้ย้อนหลังในทางที่เป็นคุณกับผู้คนเสมอ แต่จะไม่มีวันย้อนหลังไปทำให้ใครเดือดร้อนมากขึ้นเด็ดขาด
สรุปสั้นๆสำหรับคนฟังนะคะ มาตรา 2 ก็คือถ้าการกระทำของคุณไม่ได้มีกฎหมายเขียนว่าผิด ในตอนที่คุณทำคุณก็ไม่ผิด หรือถ้าเคยผิด แต่กฎหมายใหม่บอกไม่ผิดแล้ว คุณก็จะถูกล้างมลทินจนหมดจดเหมือนไม่เคยทำผิดมาก่อน
ส่วนมาตรา 3 คือ ถ้าการกระทำยังผิดอยู่ แต่กฎหมายเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะโทษเบาลง หรือมีทางเลือกมากขึ้นศาลจะเลือกใช้กฎหมายฉบับที่เป็นประโยชน์กับคุณมากที่สุดเสมอ แม้ว่าคดีจะจบไปแล้ว คุณยังอยู่ในเรือนจำก็ยังมีสิทธิ์กลับมาขอให้ศาลทบทวนโทษของคุณใหม่ตามมาตรฐานใหม่ได้
นี่เป็นหลักการที่ทรงพลังมากเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมไม่ใช่แค่การลงโทษ แต่คือกระบวนการที่พยายามแสวงหาความถูกต้องและเหมาะสมที่สุดตามยุคสมัยอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ มันคือการยืนยันว่ากฎหมายต้องรับใช้มนุษย์ ไม่ใช่ให้มนุษย์เป็นทาสของกฎที่ล้าสมัย เป็นการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพียงเพราะเขาถูกตัดสินภายใต้มาตรฐานคุณค่าชุดเก่าที่สังคมได้ก้าวข้ามไปแล้ว
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ เราคุยกันแต่ในมุมที่กฎหมายผ่อนปรนลง แต่ถ้ามองกลับกันล่ะคะ ในสถานการณ์ที่สังคมกำลังเผชิญกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆ ที่รุนแรงขึ้น จนฝ่ายนิติบัญญัติต้องออกกฎหมาย ให้มีบทลงโทษที่หนักขึ้นเพื่อป้องปราม การที่กฎหมายใหม่ที่รุนแรงขึ้นนี้ ไม่สามารถใช้ย้อนหลังได้ มันก็สร้างสถานการณ์ที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันนะ คนที่ทำผิดแบบเดียวกันเป๊ะๆแต่ทำก่อนกฎหมายใหม่จะมีผลแค่วันเดียว อาจจะได้รับโทษเบากว่าคนที่ทำผิดในวันรุ่งขึ้นแบบฟ้ากับเหว เราจะสร้างสมดุลระหว่างความเป็นธรรมที่ต้องเท่าเทียมกัน กับความจำเป็นในการบังคับใช้กฎหมายใหม่ที่เข้มงวดขึ้นได้อย่างไร เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ